สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ สวัสดีพี่น้องทุกคนจ้ะ มามื้อนี้ กินข้าว กินข้าวปุ้น ไปส่งเนเน่มาแล้วจ้ะพี่น้องจ๋าเฟไปส่งเนเน่มาแล้วเฟก็เลย อั่น ซื้อข้าวปุ้นมายี่สิบบาท ชุดหนึ่ง ยุงหลายหลายพี่น้องค่ะ บักสะตอ มา อืม ไว้นี่ก่อน มาค่ะมากินข้าวนำเพ อืม กินข้าวข้าวกับข้าวปุ้นนี่ล่ะ ได้จ้าพี่น้องจ๋า ยี่สิบบาทก็อิ่มได้ กินหยังมันง่ายๆนี่ล่ะพี่น้อง อย่าทำให้ยุ่งยากชีวิต เดี๋ยวก็สิได้ไปกรอกน้ำอีก มื้อนี้สิส่งของให้พี่น้อง เจ้าเดียวนึงดอกว่า บักสะตอฟักละสิบห้าบาทซั้น อยากก็เลยกั้น กัดแข้วซื้อ <laughs> มาเด้อค่ะ ซดข้าวปุ้นนำกัน กิน กินขนมเส้นจั่งซี้คิดฮอด พ่อใหญ่เฒ่า ว่าแต่มีขนมเส้นน่ะ เอาติ๊บข้าวมาให้กูแหน่น้อย น้อย เอาติ๊บข้าวมาให้พ่อแหน่ อืม ยุงหลายหลาย ยุงลายพร้อม อืม ไข่ ไข่อันนั้นแหมจ้ะพี่น้อง ไข่ข้าว อยากกินนำบ่ เว้ากับต้นไม้ จักหน่อย ปวดแขนหลายเมื่อคืนเนี่ย ทั้งนี้ตูน ฮ้องโอฮ้องโอยอยู่ เฮ็ดจั่งใดจั่งสิเซาเนาะ เลาปวดในเนี่ย ใน ใน ในขี้ตะแร้ ใน พี่น้องเคยเห็น อั่น พลาสติกเวลา อ่า ไฟไหม้บ่ แล้วมันหดเข้าแล้ว แล้วบัดนี้มันสิเป็นเข่งเข่งแหม ขี้ตะแร้เลาเนาะ มันเข่ง มันตึง ตั้งแต่ไฟช็อตเลามาน่ะ แล้วเลาก็ปวดมาตลอด หน้าหนาวเนี่ยแฮ่งทรมาน ช่วงเลาเป็นใหม่ใหม่แฮ่งคัก ฮ้องโอฮ้องโอยอยู่ กินข้าวท่ามกลางธรรมชาติ ผัวไปเฮ็ดงาน ลูกไปโรงเรียน แม่ไปเอาปลามาตาก สิน้อยสิหลายเราก็เอามาตากส่งให้เพิ่น ว่าแต่ได้ค่ากับข้าวเนาะพี่น้อง ห้าสิบบาทร้อยหนึ่งก็เงิน เพชรบ่ได้ได้กำไรหลายเดะพี่น้อง แต่ว่าเพชร เพชรเห็นพี่น้องมาซื้อ เพชร เพชรก็ดีใจนะ กำไรบ่ได้ได้หลาย เม็ดผักกระถินจ้ะ คิดฮอดลูก มื้ออื่นก็ฆ่ากันเบิดมื้อท่าเบิ่ง ลูกนี่ มีอุ อิทธิพลต่อเราเดะเนาะพี่น้อง ยามบ่อยู่ก็คิดฮอด ยามไปโรงเรียนนี่คิดฮอดแรงแรง บัดยามอยู่ก็กัดหัวกัน ยามอยู่ก็ขบหัวกัน แต่ก็รักกัน ตีกันแล้วก็รักกันคือเก่า ก็คือผัวกับเมียนี่ล่ะ ลิ้นกับฟัน ผู้ใดว่าบ่ผิดกันนี่ข้อยบ่เชื่อเด้อ ผิดกัน แล้วก็รักกัน ก็คือแม่กับลูก คือผัวกับเมีย ข้าวปุ้นยี่สิบบาท ได้ผักพร้อม กินหยังก็แซ่บจ้ะพี่น้องจ๋า ห่ามื้อกินข้าวสามรอบพู้นล่ะจ้ะ ยามมื้อเช้าลูกกิน กินนำ ส่งลูกกลับมาแล้วกินอีก ผัวพักเที่ยงกลับมากินพร้อมผัวอีก <laughs> บ่อ้วนไปไสเนาะจ้ะพี่น้อง อืม พอแล้ว อืม ต้นไม้ข้อย ทับหัวข้อยหลายเดี๋ยวข้อยก็ตัด <laughs> เราเอนไปไสก็เอนไปนำคือจั่งมันรู้จักความ บ่แม่นลมพัด ไปก่อนจ้าพี่น้องจ๋า สวัสดีจ้า ช่วยอุดหนุนสินค้าแหน่เด้อจ้า